สวัสดีครับ สิริพจน์จ่ายเจริญ ชื่อเล่นชื่อตูน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามครับ บรรจุ ตั้งแต่ปีวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับ รับราชการมาแล้ว 14 ปีกับ 1 เดือน งานที่รับผิดชอบนะครับ ก็จะดูแลเรื่องของสดปช สจช นะครับ เรื่องของการวินิจฉัยโรคพืชให้คำแนะนำเกษตรกร การส่งเสริมการใช้วัสดุอินทรีย์และปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เรื่องของ มาตรการ3สาร การส่งเสริมการเลี้ยงชันโรงนะครับ หลักการครองตนนะครับ ก็จะรักษากฎระเบียบนะครับ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสำนักงาน ตามกฎหมายนะครับ การใช้ชีวิตก็ใช้อย่างประหยัดนะครับ มีการปลูกผักกินเองนะครับ ก็มีหารายได้เสริมบ้างนะครับ เรื่องของการทำน้ำพริกขาย นะครับ แล้วก็รับผิดชอบต่อการ งานในหน้าที่ นะครับ หลักการของคนก็ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ก็ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานนะครับ มีงานอะไรก็ช่วยทุกงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน field day คลินิกเกษตรนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนร่วมงานให้กับน้องๆนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆมี ข้อข้องสงสัยนะครับ ที่เราสามารถให้คำปรึกษาน้องๆได้ เราก็จะให้คำปรึกษากับน้องๆนะครับ หลักการของงานนะครับ ก็ตั้งใจทำงาน มีการวางแผนการทำงานนะครับ สามารถเป็นวิทยากรนะครับ ในเรื่องของสดปช ในเรื่องของการจัดการดินปุ๋ย เรื่องของการป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ ให้กับหน่วยงานต่างๆ สำหรับแนวที่ในการทำงานนะครับ ก็คือเต็มที่กับงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ แล้วก็พัฒนาตัวเอง พัฒนางานนะครับ ไม่ได้ความ คิด เรื่องของศักยภาพในการทำงาน กระบวนการทำงาน เพื่อให้องค์กรและก็ตัวเกษตรกรเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุด จากการที่เราทำนะครับ ผลงานที่คิดว่าเด่นนะครับนั่นคือเรื่องของการพัฒนาสดปช ให้ ดำเนินการในรูปแบบของธุรกิจชุมชนได้นะครับ เริ่มแรกก็คือทาง สำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยมีสดปชทั้งหมด3ศูนย์นะครับตอนนั้นเราก็พัฒนาได้ให้เป็นธุรกิจชุมชนได้1ศูนย์ก็คือศูนย์ยายแพงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ก่อตั้ง ศูนย์เพิ่มเติมอีก5ศูนย์เป็น8ศูนย์โดยที่ให้ทางศูนย์ยายแพงนะครับเป็นศูนย์หลักเป็นต้นแบบให้ในการพัฒนานะครับ การพัฒนาสดปชเนี่ย ต้องทำอย่างน้อยเนี่ย3ปี นะครับ เพื่อที่จะให้ดำเนินการธุรกิจชุมชนได้ โดยที่ปีแรกเนี่ยคือการสร้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสร้างกลุ่ม สร้างกฎระเบียบ สร้างทัศนคติของเกษตรกรนะครับ เพื่อให้ไปในแนวทางเดียวกันนะครับ ปีที่ 2 คือการ ขยายผลนะครับ เพิ่มเติมความรู้ให้กับเกษตรกรนะครับ เอาเกษตรกรที่ได้ดำเนินการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินแล้วมีผลประโยชน์อย่างไรเนี่ยมาพูดให้เกษตรกรฟัง ส่วนปีที่ 3 คือการ มุ่งสู่ธุรกิจละนะครับ ไม่ว่าเป็นการบริการต่างๆนะครับ การผสม ปุ๋ย การตรวจวิเคราะห์ดิน การเก็บตัวอย่างดินนะครับ การใส่ปุ๋ยให้นะครับ ทุกอย่างคือเป็นรูปแบบของมาที่นี่จุดเดียว แล้วก็ได้ รับบริการทุกอย่างนะครับ คือมาจะคือยังไม่ได้ปลูกอะไร คือมาพูดคุยกับทางศูนย์เนี่ยแล้วคือสามารถ กลับไปทำสูตรทำได้เลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ3ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ พัฒนาเพิ่มให้เข้าสู่ธุรกิจชุมชนเนี่ยเพิ่มได้อีก3ศูนย์ นะครับ เป็นทั้งหมดตอนนี้คือจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยมีศูนย์ที่เป็นธุรกิจสามารถดำเนินการธุรกิจชุมชนได้ทั้งหมด4ศูนย์นะครับ เงินทุนหมุนเวียนทั้งจังหวัดตอนนี้อยู่ประมาณกว่า 600,000 บาทละนะครับผม แล้วก็ <coughs> หลังจากที่พัฒนาศูนย์แล้วเราก็ต้องสร้างเครือข่ายก็คือโดยแต่ละศูนย์เนี่ยเราก็จะมีการประชุม เครือข่ายกันทุกปีนะครับ อย่างน้อยปีละ2ครั้งนะครับ ประชุมกันหาแนวทางร่วมกันว่าจะปีนี้จะดำเนินการยังไงการแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ หรือการแก้ปัญหาให้กับศูนย์ที่ประสบปัญหาโดยที่ว่าศูนย์ที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมองถึงปัญหาแล้วก็หาแนวทางให้กับศูนย์เหล่านั้นนะครับ ปัญหาเรื่องของปุ๋ยขาดก็คือ ศูนย์ไหนที่ปุ๋ยขาดเราสามารถไปยืมศูนย์ที่ยังมีปุ๋ยสต็อกอยู่ได้ หรือไม่ก็ซื้อมาในราคาต้นทุนเพื่อ ที่จะได้ดำเนินการได้ในชุมชนนะครับผม อีกผลงานที่คิดว่าเด่นนะครับ เรื่องคือการพัฒนาสชต้นแบบให้ชุมชนมีส่วนร่วมโดยผ่านกระบวนการของกระบวนการโรงเรียนเกษตรกรนะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็คือการที่ให้เกษตรกรเนี่ยนะครับเป็นผู้ดำเนินการ เป็นส่วนใหญ่โดยให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยเป็นแค่พี่เลี้ยงคอยสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าตั้งแต่เรื่องของการร่างหลักสูตรว่าเกษตรกรอยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับกำหนดวันนะครับว่าเราจะเรียนเราจะมาพบปะกันเดือนละกี่ครั้งนะครับ เป็นจนถึงเมื่อไหร่นะครับ ไม่ว่าแล้วก็ชนิดพืชนะครับ เกษตรกรที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็จะได้เรียนรู้นะครับเรื่องของการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับเรื่องของการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินหรือตามต่างๆที่เขาอยากจะเรียนรู้เพราะเกษตรกรเป็นคนต้นคิดนะครับโดยที่เจ้าหน้าที่อาจจะสนับสนุนมาให้ความรู้ให้มีการหาวิทยากรมาให้นะครับและทุกอย่างคือเกษตรกรจะต้องฝึกปฏิบัตินะครับของจริงเพื่อที่เกษตรกรเนี่ยจะสามารถผลิตได้ขยายเชื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อราบิวเรียนะครับในการป้องกันกำจัดแมลงเชื้อราไตรโคเดอร์มาโรครากเน่าโคนเน่านะครับเพาะเลี้ยงแตนเบียน นะครับแตนเบียนบาคอนเพื่อไป ใช้ในการป้องกันกำจัดศัตรูมะพร้าวนะครับทุกๆอย่างเนี่ยเกษตรกรเป็นคนเรียนรู้แล้วพอเรียนรู้ฝึกปฏิบัติแล้วนะครับก็นำไปใช้ในพื้นที่ของตนเสร็จแล้ว <coughs> ก็สจทเนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เป้าหมายแรกเริ่มบางทีคือ10รายนะครับแต่พอร่วมกิจกรรมไปนะครับเกษตรกรที่เข้ามาเข้าร่วมกิจกรรมแต่ละครั้งอยู่ระหว่าง 15-20 ราย เกษตรกรให้ความตอบรับดีมากนะครับแล้วก็บอกว่าขออยากให้มีกิจกรรมเหล่านี้ต่อเนื่องไป ตลอดนะครับเพราะนั้น ก็เลยมีแนวคิดว่าเดี๋ยวจะให้สจช.ปลายพงพางนี้เป็นต้นแบบที่จะพัฒนาให้กับสจช.อื่นๆภายในจังหวัดเนี่ยทำในรูปแบบของโรงเรียนเกษตรกรเพื่อให้เป็นประโยชน์ของเกษตรกรในการ เกี่ยวกับการป้องกันกำจัดศัตรูพืชต่อไปนะครับ
ค่ะ พูดถึงคุณสิริพจน์ใหญ่เจริญนะคะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ อยู่กลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงมากเป็นวิทยากรหลักในเรื่องของการจัดการศัตรูพืชของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะแล้วก็ยังเป็นวิทยากรหลัก ในการฝึกอบรมของระดับเขตซึ่งได้ขอตัวเข้ามาช่วยงานในเรื่องของการเป็นวิทยากรบ่อยๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรับผิดชอบเขาเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สำนักงานเองนะคะซึ่งได้ เวลาที่มีกิจกรรม ที่มีส่วนร่วมเขาก็จะเป็นคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแล้วเป็น หัวงานหนักเลยนะคะแล้วก็ในส่วนเรื่องของความรักความสามัคคีในสำนักงานนะคะเขาเป็นคนที่ สามารถครองใจน้องๆที่ทำงานร่วมกันรวมถึงเรื่องของเจ้านายนะคะซึ่งตัวเกษตรจังหวัดเองเนี่ยก็ไว้วางใจเขาเวลามีงานก็จะให้เขาเป็นผู้ที่เป็น รับผิดชอบหลักในแต่ละเรื่องแล้วก็ไป รวบรวม น้องๆแล้วก็จ่ายงานให้กับน้องๆเพราะฉะนั้นก็ เห็นสมควรว่าคุณสิริพจน์จ่ายเจริญเนี่ยนะคะ สมควรที่จะได้รับคัดเลือกให้เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรในระดับจังหวัดดีเด่น ที่ได้ระดับดีเด่นของระดับเขตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ได้รับการสนับสนุนจากตูนนะครับ เข้ามาส่งเสริมทำให้เรามีสามารถทำให้เกษตรกรเราลดต้นทุนการผลิตได้นะครับ เพิ่มผลผลิตได้มากขึ้นนะครับ ตรงเนี้ยก็ตอนนี้เราก็ได้จนเราสามารถเป็นธุรกิจชุมชนของเราได้นะครับ
ที่นี่ได้รับผลประโยชน์จากน้องตูนที่เข้ามาดูแล พืชสวนทางการเกษตรของผมคือส้มโอนะครับ ปัจจุบันนี้ผมไปเป็นส้มโอแปลงใหญ่ตำบลปลายบงพางผมเป็นประธานนะครับ ก็ได้น้องตูนเนี่ยเข้ามาช่วยผมดูแลเรื่องส้มโอเป็นโรค ปกติทุกวันเนี่ยว่าสมัยก่อนเราใช้สารเคมีกัน ก็ค่อนข้างเกษตรกรผมค่อนข้างแย่ คุณภาพชีวิตก็ค่อนข้างแย่นะครับ ได้น้องตูนเนี่ยเข้ามาช่วยทำสารชีวพันธุ์เช่นผลผลิตของเราก็ดีขึ้นมาตลอดเลยนะครับ แล้วพวกร่างกายของเราก็สุขภาพดีขึ้นมาก ทุกวันนี้ก็ได้น้องตูนเนี่ยช่วยเข้ามาดูแลตลอดในเราจะประชุมกันเดือนละครั้งน้องตูนก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้เราตลอดตลอดเรา ขาดเหลืออะไรน้องตูนก็จะเอามาให้ช่วยสนับสนุนเราตลอด แล้วที่ดีที่สุดคือ ถามอะไรตอบได้